เมื่อเจ้ามา มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่า แล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ออกจากครรภ์มารดาแก้ผ้าร้อง อุแว้ก้องเผชิญทุกข์และสุขา เติบโตขึ้นมุ่งหาเงินเพลินชีวา แท้ก็หาทุกข์สารพัดมารัดตน เมื่อยังไม่ตายมุ่งหมายว่าของข้า เพราะตัณหาพาจิตคิดหลงใหล แม้ตัวเราเขายังเอาไปเผาไฟ มีสิ่งใดเป็นของเราก็เปล่าเลย แรกเกิดมามีแต่หัวและตัวเปล่า มิได้เอาเงินทองคล้องมาด้วย เมื่อเป็นอยู่บากบั่นเข้าขั้นรวย ยามมอดม้วยก็ทิ้งไว้ไปแต่มือ มีเงินทองกองล้นพ้นภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตายมีหมายทั่วทุกตัวคน ติดสินบนเท่าไรชีพไม่คืน จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว